วิธีตีสนิทกับ chinchilla ภายใน สิบ วัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีตีสนิทกับ chinchilla ภายใน สิบ วัน ก่อนอื่นก็อิงจากเทคนิคของฟาร์มแฟรี่ชินค่ะ เทคนิค สามสามสาม จากคลิปนี้เลย เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ สามสามสาม คืออะไรบ้าง ตามไปดูกันเองนะ แต่เอาเป็นว่า keyword สำคัญก็คือ อย่าเพิ่งปล่อยวิ่งเล่นในห้อง สามอาทิตย์แรกหลังย้ายบ้านนะคะ ช่วงระหว่างนั้นก็คืออุ้มเล่นหน้ากรงก่อนให้น้องชินกับสัมผัสจากมือเรา ส่วนเทคนิคของส้มมีอะไรบ้าง ก็จะเป็น step ตามนี้นะคะ step แรกคือให้ chinchilla ชินกับเสียงของเราแล้วก็ชินกับกลิ่นมือเราก่อนค่ะ เราก็จะพยายามพูดเยอะๆนะคะ ส่งเสียงทักทาย ว่าไง เป็นไง โอ้ กินหญ้าเยอะเลย อะไรก็ว่าไปนะคะ จะพูดมากหน่อย ให้ชินเสียงเรา เก็บกวาดหญ้าเก็บอึ แล้วก็พอน้องมาดมๆก็แบบนิ่งๆหน่อย ถือหญ้าถืออาหารเม็ด ให้น้องเริ่มมากินจากมือเรา ก็จะชินกลิ่นมือเรานะคะ สิ่งสำคัญก็คือต้องอดใจไว้ก่อน ได้มาวันแรกก็อยากอุ้มแหละอุ้ม แต่ว่าอย่าพึ่งนะคะ วันแรกให้หลีกเลี่ยงการเอามือไปล้วงจับ chinchilla จากในกรงเอาออกมาอุ้ม ว่าเราควรจะทำให้อ่าในกรงเนี่ยให้มีความรู้สึกเหมือนเป็นบ้าน มีความปลอดภัยของ chinchilla นะคะ step ต่อไปเมื่อคุ้นเสียงคุ้นกลิ่นมือของเราแล้วก็คือ ให้ chinchilla เนี่ยคุ้นกับสัมผัสจากมือเราค่ะ เราก็ต้องพยายามค่อยๆลูบ ค่อยๆหาจุดฟิน อย่างน้องฟลานเนี่ยก็จะชอบให้เกาคางนะ แต่ว่าจับหัว จับตัวเนี่ยไม่ได้เลยสะบัด ส่วนของฟลินเนี่ย ฟลินจะชอบให้เกาหัว จับคางไม่ได้ เอามือปัด จับก้นก็ไม่ได้ เมื่อ chinchilla เริ่มคุ้นกับสัมผัสจากมือเราแล้ว step ต่อไปก็คือ ให้น้องเริ่มคุ้นชินกับการยืนเดินบนตัวของเรา ง่ายที่สุดก็คือบนตักของเรานั่นเอง กระโดดกลับไปมาระหว่าง กระโดดออกมาจากกรงมาอยู่บนตักเรา ถ้าตกใจเขาก็จะกลับเข้ากรงไปใหม่ ก็จะโผล่หน้ามาดู แล้วก็ลองกระโดดมาบนตัวเราใหม่ ทำบ่อยๆเข้า สุดท้ายแล้วก็จะอยู่บนตัวเรานานขึ้น กระโดดหนีกลับเข้าไปในกรงน้อยลงเรื่อยๆค่ะ ช่วงแรกๆฟรานก็จะยัง ไม่กล้าโดด โดดขึ้นมาบนตักส้มเลยนะคะ อันนี้ก็เลยใช้กล่อง เป็นกล่องอาบทรายให้แบบ อ่ะเป็นสเต็ปโดดมาบนกล่องก่อนแล้วก็ ค่อยเดินมาหาตักเราช่วงช่วงระหว่างนั้นก็คือ เอามือลูบๆให้น้องชินนะคะ ถ้าดูแบบว่า ดูชิลและ แล้วก็ ชินกับสัมผัสมือเราและไม่ดูตกใจสะบัดหนีหรือว่าหนีกลับเข้ากรงนะ ก็เริ่มสเต็ปอันยิ่งใหญ่เลยนั่นคือ ตอนน้องอยู่บนตักเราเนี่ยก็ จับอุ้ม แบบนิ่มนวล มันก็จะมีดิ้นแหละ ครั้งแรกเนี่ย แต่ว่าจะดิ้นด้วยความแรง จากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกเนี่ย ก็จะเหลือสัก แปดสิบ ที่ทำให้ ตีสนิทได้เร็วขนาดนี้น่าจะเป็นเพราะว่า มีเวลาด้วยค่ะ คือ ก็จะเจอหน้ากันสามเวลานะ ไม่คุ้นก็ต้องคุ้นได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะมีภาคสองนะคะ ก็คือหลังจากครบสามอาทิตย์แล้วที่สามารถปล่อยวิ่งเล่นในห้องได้แล้ว ดูว่า ภาคสองเนี่ยจะ ซี้กันถึงขนาดไหนแล้ว <laughs> สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ